สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Thunya Craft Studio นะคะ วันนี้เราก็จะเป็นคลิปสั้นๆต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำการ์ดเหล่านี้นะคะ วันนี้เราจะเอาการ์ดอันนี้นะคะ มาทำเป็นแท็กค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ใครอยากดูวิธีทำการ์ดนะคะ โดยละเอียดให้ไปดูคลิปตัว ไอ ด้านบนค่ะ อันนี้เราย่อมาให้ดูนะคะว่าเราทำยังไง ง่ายๆค่ะ เมื่อเราได้การ์ดแล้วนะคะ เราก็เอาตัวเจาะนะคะ มาเจาะกึ่งกลางด้านบนค่ะ แล้วก็เอาโบนะคะ เส้นเล็กๆ วันนี้เราใช้สองเส้นค่ะ เราก็สอดเข้ารูไปเลยค่ะ แล้วเราก็พันนะคะ กะระยะโบให้ยาวพอสวยงามค่ะ โบไข่ที่มีด้านมันกับด้านด้านนะคะ เราดึงมาพลิกให้ด้านมันขึ้น จัดให้สวยงามก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปค่ะ สำหรับเพลย์ลิสต์การทำแท็กแบบต่างๆอยู่ที่ลิงก์ตัว ไอ ด้านบนนะคะ หรือจะลงไปอ่านที่ description ข้างล่างก็ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ